สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิวการใช้งานนะครับชุดโซล่าเซลล์หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ การต่อใช้งาน ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ อันแรกก็ ตัวนี้จะเป็นขั้วของแบตเตอรี่นะครับสายแบตเตอรี่นี่ก็จะยาวมา เดี๋ยวมาถึงตรงนี้ นะครับแล้วก็มีบวกกับลบนะครับใส่ตรงนี้ ส่วนอันที่สองนะครับก็จะเป็น สายของแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะ ต่อยาวไปเลย มีให้สิบเมตรนะครับก็จะยาวไปถึงที่ ขั้วของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับก็จะเป็น เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เสียบแล้วก็ถอดได้ นะครับง่ายๆนะครับ เอาแผงไปตากแดดนะครับ ส่วน พอเรา พอเราต่อทั้งสองอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็แค่ยกเบรกเกอร์เบรกเกอร์ขึ้นนะครับอันนี้อันนี้ผมยกไว้ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนการใช้งานนะครับพอเราต่อสองอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ เอ่อ โอ้ก่อนก่อนที่จะใช้งานนะครับเราต้องต่อหลอดไฟก่อนนะครับนี่เป็นชุดหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นแล้วก็ มีสิบมีให้สิบเมตรนะครับนี่ครับก็จะแป๊บนึงครับ โอเค นี่ครับเป็นสิบเมตรนะครับนะครับก็จะทำ แดงกับดำไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะครับก็จะเป็นชุดอย่างนี้เราก็แค่หมุนไขควงนิดหน่อยนะครับให้มันแน่น อ พอเราหมุนตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็วิธีการใช้งานนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเอาเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ขึ้นก่อนนะครับเพื่อให้ control charger มีไฟเลี้ยงก่อนนะครับตอนนี้แบตอยู่ที่ สิบสองจุดแปด หรือ สิบสองจุดเก้า นะครับ พอเราเอา control charger ได้ไฟแล้วนะครับก็จะเป็น ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับปุ๊บขึ้นมาจะสังเกตเห็นว่า จะมีรูปแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นนะครับจากใน control charger นะครับอย่างที่เห็น โอเคนะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับก็ ไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้าไปชาร์จที่ แบตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับการจะใช้งาน การจะใช้งานเอ่ออินเวอร์เตอร์นะครับก็คือเป็นไฟบ้านนะครับตัวนี้จะเขียนกำกับไว้เป็นไฟบ้าน นะครับก็จะ ทำได้โดยการที่ กดกดสวิตช์นะครับสวิตช์สวิตช์ข้างๆของอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ปุ๊บ อินเวอร์เตอร์ก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะครับก็จะเสร็จแล้ว มันจะมีเสียงตอนที่มันทำงานร้อนนะครับ ทีนี้เราก็แค่ เราก็เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเรานะครับ มาเสียบปลั๊กตรงนี้ที่เป็นไฟบ้านนะครับ ตอนนี้ผมใช้ใช้พัดลมอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู พอเสียบปุ๊บมันก็จะเป็นพัดลม นะครับ เห็นไหมครับ เป็นไฟบ้านเรียบร้อยแล้ว หลอดไฟนะครับ ไฟนะครับ พอเราต่อเสร็จปุ๊บเราก็กดเป็นหลอดไฟ ดี ซี นะครับ หลอดไฟ ดี ซี นะครับ ต่อวงจรให้เรียบร้อยนะครับ แค่เดินสายนะครับ แล้วก็ การทำงานของแผงควบคุมนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นการทำงานที่ผ่าน charger นะครับ เป็นตัวกลาง ไฟนะครับก็จะมา เข้าแบตเตอรี่ ไฟนะครับก็จากแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเข้ามาที่ charger นะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็เข้ามาที่ charger นะครับ ส่วนตัวอินเวอร์เตอร์นี่ครับก็จะต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ จะเป็น pure sine wave ทำงานได้ ได้เสถียรหรือว่าเต็มที่นะครับ ที่กำลังวัตต์ประมาณ ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับประสิทธิภาพนะครับ ก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้เป็น pure sine wave แท้นะครับ เป็นเหมือนไฟบ้านแท้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานก็ก็จะมาตรงนี้ผ่านผ่าน ผ่านปลั๊กตรงนี้มามาที่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์เป็นฟิวส์ห้าแอมป์นะครับ เพราะว่า เผื่อไว้กรณีไฟช็อตหรือว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ อินเวอร์เตอร์เราจะได้ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็จะมาที่ปลั๊กนะครับ โอเค การใช้งานของ ชุดนอนนา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะพูดสรุปให้ฟังอีกทีนึง ก็จะเป็นสวิตช์ของโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ นะครับ ที่เราต้องเตรียม ที่เราต้องต้องทำนะครับ เวลาซื้อไปก็จะเป็นเราต้องต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ต่อโซลาร์เซลล์ นะครับ แล้วก็ต่อหลอดไฟนะครับ เท่านี้นะครับ ใช้การใช้งานง่ายๆ โอเคนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ ขอบคุณครับ